เล่น อันนี้คือไวกิ้งเหอะ สูงนะ ดูดิ เจนักศึกษา กินได้ กินได้เลย เขาบอกอย่าเพิ่งเดินเขาถ่ายรูปอยู่
Now I've got a confession. When I was young, I wanted attention. And I promised myself that I'd do
สวัสดีครับกับวันที่สองของเรา
Day two
ซึ่งจะบอกว่าเพิ่งตื่นนอนมาวันนี้ฝนตก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันเนาะว่า ตอนนี้เริ่มชินแล้วว่าสามารถอยู่ที่นี่ได้ เพราะว่ามันมีความลงไปข้างล่างก็แบบชิลๆอะไรอย่างนี้ วันนี้เราเรามีอาหารไทยมาช่วยมาช่วยเราช่วยชีวิตเรา
จาก ผู้ประกอบการคนไทย
จากผู้ประกอบการบอกกินกินไปเถอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ walk ไปที่ไหนบ้าง แต่ที่เราตั้งใจไว้ก็มีที่
อืม
สวนหินเนาะ
สวนหิน
สวนหินของจันนิกา แล้วก็วัด วัดพระกิษณะ
โนอายปัน
ไอยปัน ว่าเราจะทำภารกิจ mission นี้สำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลย Hi วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Rock Garden นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองจันดิกะเลย ถือว่าเป็นสถานที่ที่เขาแนะนำมาเลยว่าเป็นสถานที่ที่สวยมาก
ควรมา
ควรมา เราเลยจำเป็นต้องมาจริงๆ เราก็ไม่ใช่สาย feel นี้เท่าไหร่ แต่ในเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็ต้องมากันนะจ๊ะ คราวนี้จะบอกว่า เออสวนหินของเขาเนี่ย เปรียบเทียบบ้านเราคือสวนนงนุชคิดว่าเนาะ
เราต้องเข้าไปดูกัน
อ่าเข้าไปดูไอ้แต่ก่อนเราไปเข้าไปดูเราไปซื้อบัตรกันก่อนเนาะไป อันนี้ก็ราคาบัตรนะครับ ผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบรูปีไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง
เนี่ยเนี่ย
ก่อนทางเข้าเราก็เจอร้านช้อปปิ้งกันแล้วนะจ๊ะเป็นทองเหลือง ก็ไม่แพงมากนะ แล้วก็ใหม่ด้วยแล้วก็มีแบบบ้านเราไม่มีอ่ะอันนี้ก็คือที่ดูดใบบุ
มันเก๋อ่ะ
อันนี้คือเตารีดใหญ่และเล็กน่ารักเนาะดูดิดูตะเกียงอาราตี ดูสวยนะ จีหมอซื้อเป็นของฝากเลยแหละ เนาะ
มันดูดราคากาแฟ
เราเข้ากันมาแล้วนะจ๊ะ เราเข้ากันมาแล้วนะจ๊ะอยู่ที่ทางเข้าเนาะแต่ต้องระวังหัวกันนิดนึงเพราะว่านี่ไข่อ้วนมากเข้าไม่ได้นะจ๊ะ อ่าภายในข้างในก็จะเป็นมี feel ประมาณนี้ ก็ประมาณสวนหินก็คือเป็นการรวมหินของหลาย ๆ ประเภท อ่านี่ก็เป็นก็คือสวนหินนั่นแหละ ก็คือเดินไปกับหิน ถามว่าพวกเราอินไหม ไม่แต่แบบอาถ้าถ้าหาความสดชื่นอ่ะให้เขา
ไม่
เพราะมันคืออากาศดีเนาะ
ธรรมชาติ
แต่คนน่ะเยอะว่ะ เขาก็นิยมเนาะอุ้ยน้ำตก อ่ะตรงนี้ควรถ่ายรูปตรงนี้ควรถ่ายรูป เป็นจุดแบบ เจนักศึกษา กินได้ กินได้เลยเขาบอกอย่าเพิ่งเดินเขาถ่ายรูปอยู่
Okay. Yeah, can.
นี่
But can you take the photo for me, please?
เอ้ย เจเป็นไรอ่ะ ขาเลย
ก็ไม่มีคนถ่ายรูปคู่ให้เราป้า
เออเออ เอาตรงว่าไม่มีความวัยรุ่น วัยรุ่นเข้ามาเที่ยวนี่กัน
คือวัยรุ่นใน India มันไม่ได้ที่ที่ท่องประมาณว่า
ที่เที่ยว
เออ
นี่เป็นเมืองนี้ด้วย
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ว่าจะแบบว่าสังสรรค์เจอกันที่เหมือนบ้านเราอะไปเจอกันที่
เออ ตลาดนัดเมื่อวาน
เอ่อ no แมคโดนัลด์ เค เอฟ ซี มันไม่ใช่ไง
อ่ะ
park
จริง
ซุปตาค่ะ ผู้ชายขอถ่ายรูป เกลียด
อ่าดูเป็นกำแพงเมืองจีนแบบเบาๆอ่ะ อยากให้ดูชิงช้าที่นี่นะจ๊ะ คือแบบทำมาจากผ้า และดูชะนีนางนี้เก็บกดอะไรหรือเปล่าอุ้ยอย่างดูดิดูดิดูดิอุ้ย อภิโชตต้องเล่นนะจ๊ะต้องเล่นสักหน่อยป้าไปเล่นกัน เล่น อันนี้คือไวกิ้งเหอะสูงนะดูดิ <laughs> อ่ะต่อไปคุณจะเล่นบ้างนะคะ
แดนเซอร์
อุ้ยเสียงกันนะ
No ต้องยืน
ดอมิวเซียม บ้านเราก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งเนาะบ้านเขาก็จะเป็นหุ่นผ้า
ฮัลโหล baby baby
Hi say hi <laughs> พูดตรงๆ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ถ้ามาคนเดียวก็ไม่เอา หรือมามาตอนประมาณสักบ่ายสามครึ่งอะไรอย่างเงี้ย กลัว กลัวปะล่ะ พูด
ถ้าเด็กกว่านี้อะค่ะ
ไม่ได้ แค่กลัว อุ้ยอันอันนี้ เออเก๋ๆอืม
मैं फिर भी तुमको चाहूंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा, इस चाहत में मर जाऊंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा।
เราก็เดินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับทริปวันนี้ Rock Rock อะไรนะ
ล็อกการ์เด้น